ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคน อ้าวทำไมไม่ไปวะ โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันนะฮะตอนนี้นะเรามีเลือดแค่หกสิบเอ็ดนะฮะเราไม่มีเกาะอะไรเลยนะผม โอเคนะผมแล้วก็เอ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวอ้าวเออเอ้ยโอ้อู้อ้าวอ้าวแล้วทำไมมันขาวอะอ่ะอันนี้พวกจะเป็นแบบพวกจรวดขีปนาวุธหรือไม่ก็นิวเคลียร์สักอย่างเนี่ยที่มันระเบิดปุ๊บแล้วมันก็แบบแบบจอขาวแล้วผมโอ้โหแบบว่าทำลายล้างโลกกันเลยทีเดียวครับผมโอ้เราเราต้องระวังพิเศษนะครับผมเดี๋ยวนะ เราฮะ มันไปยังไงทีนี้ โอเคเอ้ย ถ้าเราตีนะมันก็อาจจะแบบระเบิดก็เป็นได้แล้วโอ้ยอ่ะนานไงกูพูดอะไรกัน โอ้ ไปทางนี้อ้าวมีทางลับครับผมอืมถ้ามันระเบิดมันจะลามไปหาพวกนี้เปล่าผมไม่รู้นะ โอ้รอดครับรอดผู้เอ้าโว้นี่มัน อะไร ไอ้สัส